สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์นะครับวันที่ 5 สิงหาคมนะครับวันนี้มีฟุตบอล ให้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับผมก็มีทั้งในระดับสโมสร แล้วก็มีเกมโอลิมปิกด้วยนะครับตอนนี้เข้าสู่รอบรองแล้วนะครับผมก็น่าสนใจทั้งสองคู่เลยนะครับ วันนี้ก็จะเน้นที่โอลิมปิกกันแล้วกันนะครับผม ไปดูคู่แรกก่อนนะครับจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับเป็นโมร็อกโกเจอกับสเปนนะครับ สเปนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมเต็งแชมป์เหมือนกันในปีนี้นะครับตอนนี้ก็มาตามคาดนะครับ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศได้นะครับก็ผ่านมา ทั้งอุซเบย์นะครับทั้งโดมินิกัน แล้วก็มีแพ้อียิปต์1เกมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็กลับมาคืนฟอร์มนะครับจากการชนะญี่ปุ่นเป็น 3-0 ก็ สมราคาทีมเต็งเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยเหมือนกันนะเพราะว่า โมร็อกโกก็ถือว่าเป็นทีมที่ได้ชื่อว่าเป็นม้ามืดเหมือนกันนะครับ ทั้งทีมชุดใหญ่นะครับที่ในฟุตบอลโลกเมื่อสัก4ปีก่อนเนี่ย เมื่อ2ปีก่อนก็ไปถึงรอบรองเหมือนกันนะครับเป็นทีมม้ามืดเหมือนกันก็ต้องบอกว่าชุดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับชุดเด็กก็มาถึงรอบรองเหมือนกันผลงานดีด้วยนะครับ เปิดสนามชนะอาร์เจนตินา 2-1 นะครับมีแพ้ยูเครน1เกมแล้วก็ที่เหลือเนี่ย ชนะอิรัก 3-0 แล้วก็กด อเมริกามา 4-0 ฟอร์มดีไม่แพ้กันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ง่ายนะครับสำหรับสเปนต้องบอกว่าโมร็อกโกชุดนี้ ต้องบอกมาตรฐานของพวกเขาค่อนข้างจะพัฒนาขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะครับไม่แพ้ทีมชุดใหญ่เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย ตึงพอสมควรนะครับโอเคแต่สเปนอาจจะเหนือกว่าครับด้วยเรื่องของชื่อชั้นแล้วก็คุณภาพทีมแล้วก็เรื่องของความเด็ดขาดแต่อย่างที่เห็นครับโมร็อกโกที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับเป็นทีมที่ชนะได้ไม่ง่ายเลยนะครับเกมรุกดีเกมรับเยี่ยมนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับ กระแสส่วนใหญ่อาจจะมองที่สเปนนะแต่มองคิดว่าวันนี้โมร็อกโกในช่วง90นาทีเพราะว่ายันได้เผลอๆอาจจะพลิกล็อกได้ด้วยซ้ำดังนั้นให้อยู่รองที่ โมร็อกโกดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่เกมระหว่าง ฝรั่งเศสเจ้าภาพเจอกับอียิปต์นะครับ ก็ฝรั่งเศส ก็เป็นเจ้าภาพก็แน่นอนครับก็คือเต็งแชมป์เหมือนกันนะครับผมมีนักเตะชื่อดังติดมาหลายคนนะครับ ผลงานที่ผ่านมา4เกมนะครับชนะอเมริกา 3-0 นะครับชนะกีนี 1-0 ถล่มนิวซีแลนด์ 3-0 แล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะอาร์เจนตินาไป 1-0 นะครับยิงได้8ประตูจาก4เกมและไม่เสียเลยนะครับเกมรับค่อนข้างเยี่ยมเลยนะครับ ส่วนอียิปต์นะครับก็ถือว่ามาแบบ พลิกล็อกเหมือนกันนะมาแบบเหนือเมฆเหมือนกันนะครับ4เกมที่ผ่านมาไม่แพ้ใครเลยนะครับ เสมอโดมินิกันชนะอุซเบย์ชนะสเปนด้วย 2-1 นะแล้วก็ล่าสุด ต้องสู้กับปารากวัยจนถึงช่วงการดวลจุดโทษแล้วก็เป็นฝ่ายที่ยิงได้แม่นยำกว่าแล้วก็เข้ารอบมาได้นะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้นะครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับโอเคแหละฝรั่งเศสอาจจะเหนือกว่าด้วยเรื่องของ สภาพแวดล้อมนะครับดีกรีของนักเตะแล้วก็ชื่อชาติของทีมนะครับแต่อียิปต์ก็พิสูจน์แล้วนะว่า ที่ผ่านมาก็ไม่หมูเหมือนกันนะครับเจอกับสเปน ชนะได้ด้วยนะครับวันนั้นเล่นได้ดีจริงๆถ้าที่ผมจำได้ผมดูอยู่นะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ โอเคแหละฝรั่งเศสเหนือกว่าจริงครับโอกาสเป็นแชมป์มีโอกาสเข้ารอบมีมากกว่าแต่วันเนี้ยเรื่องของกำแพงมันสูงมากนะครับ บางที่เขาให้ฝรั่งเศสเหนือกว่า 1.5 ซึ่งมันสูงเกินไปผมว่าเกมนี้เนี่ย มาถึงขนาดนี้ผมคิดว่าทุกอย่างออกเกิดขึ้นได้หมดนะครับจะออกหน้าไหนก็ได้อียิปต์ก็มีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันเพราะว่าเกมนี้ตึงพอสมควรนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้อียิปต์น่าจะสู้ได้นะครับไม่เป็นรองมากนักนะครับถึงแพ้เกมนี้ก็น่าจะไม่ขาดนะครับผมก็ให้อยู่รองที่อียิปต์ดีกว่านะครับผม สรุปนะครับ2คู่ในวันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ2ทีมรองเลยนะครับจะเป็น โมร็อกโกแล้วก็ อียิปต์นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ